เห็นดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงไหนหยิบเลยจ้า ไม่ต้องรอเออหยิบได้หยิบ
แถมไปฮะแถมไป
สองผ่านไปครับหมายเลขตัวต่อไป วันแม่สิบสองที่ใดก็ผิด รอที่หมายเลขสิบสองเออ หนึ่งเดียวดัง ยี่สิบสี่ยี่สิบสามสิบสองเบอร์สองถูกต้อง สี่ข้างในยี่สิบหกสิบสองยี่สิบสามเบอร์สองถูกต้องอันนี้ด้วย สองใบ สองใบสองใบ สองใบขอบัตรเหลืองสองใบครับตัวนี้ รอบนี้จบเกมรอบใหม่ไปกันต่อไปเบอร์นะ
เรียนเชิญครับพ่อแม่จะ จะได้ถวายพระป่าลอยฟ้า เรียนเชิญครับได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกันได้ตรงนี้จ้ะ คุณน้องผู้ใจดีคุณพี่ที่ใจบุญสาธุชนคนใจพระ
ครับเป็นงานพระปฐมเจดีย์ครับ
ได้มาร่วมบุญได้มาสร้างบุญ
จากวัดสมุทรปราการ
พี่อันเดียวได้เลยครับ
ก็
ปาให้ดาวตกครับไม่ตกมีหนึ่งลูกหนึ่งตัวเนาะ
ได้เลยครับ ก็จะไหว้พระบูชาพระเชิญครับบูชา
ลูกละหนึ่งตัวครับพี่ตามาได้ครับ ให้โดนดาวอย่างเดียวโดนดาวอย่างเดียว
คนละชุดคนละช่อ จะประคับประคองได้เข้ามาปิดทององค์พระประติมา องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อพระศิวลีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงพ่อท่านพระ
นะคะยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่นะจ๊ะหมายเลขยี่สิบสี่ ยี่สิบสามสิบ สามสิบนะคะมีสามกับศูนย์นะจ๊ะหมายเลขสามสิบสามสิบนะคะสามสิบนะไปต่อจับต่อไปต่อจับต่อจบต่อ
แล้วดูแบบพี่ตาบอกได้
เป็นช่วงของโค้ง
ดูตัว
นะครับ
จริงๆนะครับเนาะทางเราไม่มี
พี่ดันก็ได้กับบัว
อ่าเล่นหน้ามาได้ครับพี่เล่นหน้ามาได้เลยนะครับ
เวลาเลยนะครับ นะไม่มีทดเวลาบาดเจ็บเป็นอีกวันหนึ่งนะครับเนาะวันนี้จบแล้ว
ว่าคาดเดานะ แถมไปฮะแถมไป
ใช่ แล้วสิ กับพี่มันจนน้องจึงไม่แล
เห็นดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงไหนหยิบเลยจ้า ไม่ต้องรอเออหยิบได้เลย
ก็ แต่ที่ถูกก็เลยว่าแต่สามเนี่ยคนขี่คนขี่รถนะลูก ต้องเป็นคนขี่หัว
เปิดทางให้พระพุทธเจ้าด้วย
เดี๋ยวนี้
เปิดทางข้ามหัวข้ามพี่น้องหางยางด้วย
พูดเลยพูดเลย
อยากเดินหน้าเข้าไปเลยครับเดินยาวเลยจ้ะ ซ้ายข้างก็มีจ้ะเดินให้สุดแถว นะหยุดเลยจ้ะ ทุกคนนะครับใต้ทุกคนถึง มีเหรียญใส่เหรียญมีแบงค์ใส่แบงค์จ้ะพี่น้องตามศรัทธาตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคัดจะคัดนักกีฬา ดู หนูหนูน้องๆเนี่ยที่มาต่อยกันเนี่ย เพื่อมารู้กันเนี่ยต่อยกันไม่ได้ยังไง แล้วสู้สนุก คือ คนที่มาด้วยกันต่อยด้วย คนที่มาด้วยกันไม่ต่อยด้วยกันนะ ถ้าสมัครคู่ต่อยกัน มันไม่แปดร้อยได้ตังค์แค่บาทมัดเดียวเลย นะไอเบล คุณแม่ทำกับเบลได้ เบลบอกแม่ฟังคุณแม่บอกเบลพูดเลย แม่เขาจดไว้เป็นคุณ
เชิญมาเลือกซื้อได้ครับ ลูกชิ้นอร่อยอร่อยวันนี้เรามีเอามาเองเลยครับมาจำหน่ายให้กับน้องๆหนูๆเพียงไม้ละสามบาท ไม้ละสามบาทเท่านั้นครับลูกชิ้นอร่อยอร่อย
ขยับลงไปนิดหนึ่งสักหน่อย
เรียนเชิญเลยครับพี่น้อง นะครับพี่น้องที่จะถวายสังฆทานก็ตั้งใจตั้งใจซื้อนะครับ